สวัสดีครับ พี่น้องแฟน YouTube ที่คิดฮอดคิดถึง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด ม่วน เฮ็ดจิกนะครับ ผลิตครอบถังน้ำมัน ครอบถังน้ำมันนะครับ Ninja สี่ร้อย ตอนนี้ผมก็ได้คัดเงาไว้ก่อน เพื่อให้เรซินบ่ไปติดกับ ไปติดกับชิ้นงานนะครับ มื้อนี้มาแบบล่าวๆขี้ขลาดเว้าไทย มันเจ็บแขว นี่นะครับ อันนี้มันจะเป็น ร่องเก่ามันที่เขาติดติดครอบถังน้ำมันไว้นะ เป็นแผ่นอันนุ่มๆนิ่มๆนั่นแหละ มื้อนี้สิมาเฮ็ด มาเฮ็ดจิกนะครับมาเฮ็ดจิก มาเฮ็ดตัวก๊อปปี้อะตัวก๊อปปี้ ตอนนี้ก็ทา ครีม กันยึดเกาะนะครับ ทาหลายรอบแล้วล่ะใกล้ได้ลงเรซินแล้ว ก่อนลงเรซินก็ลงเจลโค้ทก่อนนะครับ พี่น้องแฟนเพจแฟน YouTube สนใจติดต่อเข้ามาได้เด้อ ราคากันเองกันเอง เขาบ่ได้เอาสร้างตึกดอกเขาเอาสร้างเฮียน <laughs> เฮ็ดไปหลายๆก็ขายบ่ได้ญ้อนว่าบ่ลงขาย <laughs> เออ นี่ทาน้ำยาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจั่งค่อยมาเบิ่งอันตอนลงเจลโค้ทลงเรซิน ทานี่แหละห้ารอบสิบรอบแหละตามที่อาจารย์แนะนำมา อาจารย์ก็คนขายให้แหละ <laughs> เอาหนังกูแหมก็มีซีรีส์อยู่แท้ ไปเข้าไปลง เรซินกันเลยเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน นี่ก็เพิ่งสิสั่งมาเนาะอันนี้สิเป็นกล่อง เรซิน มาแกะเบิ่งข้างใน ได้หยังมาแหน่บุ ซื้อมาแพงเติบอยู่ ง่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่บ่แม่นของแถมเด้อ อันแนวได้มาก็สิมี อันนี้ผ้าใยแก้วนะคะผ้าใยแก้ว หนึ่งเมตรบ่หนึ่งเมตรอันนี้เป็นเจลโคต อันนี้เป็นเลซิน อันนี้เป็นน้ำยาเร่งแห้งนะครับ ก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ผสมเจลโคตกับตัวเร่งแห้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิมา ลงเจลโคตกับชิ้นงานนะคะ <laughs> ต่อจากนี้ไปบ่ต้องเบิ่งหน้ากันแล้วเนาะ ไปเบิ่งชิ้นงานเอางำลงจักหน่อย นี่นะคะ แต่ละแปลง นี่เป็นเจลโคตเราก็ทาน้ำยาเรียบร้อยเราก็สิเอาเจลโคตลง ต้วยไปต้วยไป เออลืม เจลโคตมันต้องผสมสี แม่สีกูอยู่ไสละบาดนี่ แม่สีบ่มีเอาแม่สีน้ำเงินนี่แหละ อ้าย ลงหลายโพด นะ ไม่มีแม่สีก็เอาสีน้ำเงินนี่แหละ ลืมตัวละบัดใด นี่เนาะน้ำเงินน้ำเงิน เงาฟุ้งฟิ้งเลยนี่ฟุ้งฟิ้งเลย คนมันทัวคนมันทัว คนโดนมันสิแห้ง เอาแค่ให้พ่อเป็นสีสันจักหน่อย พ่อให้เหลียวเห็นมองเต็มมองบ่เต็มนะคะ มามาทาต่อ ก็มาตวยตวยลงไปเลย ตวยลงไปเลยนะคะ นะคะนะคะมองได้อยากให้เต็มก็ใส่หลายๆ ตอนนี้นะครับ กำลังสิแงะ <laughs> หรือว่างัด งัด งัดงานออกจาก จากจิก งัดมาเคิงชั่วโมงแล้วบ่ออก ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกบ่ เรื่องขี้หมักหอยนี่ล่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ไล่ออก ทีละน้อยซะก่อนเนาะ ทั้งอย่างอันเก่าแตก ทั้งอย่างอันใหม่แตก เสียงบ่น่ารอดดอกก็แก๊กก็แก๊ก เฮ็ดยากง่ายพี่น้อง เบิ่งเถอะเบิ่งเถอะเบิ่ง มักคอมเมนต์มากมากเลย อืม ออกแล้ว <laughs> ออกแล้ว ออกแล้ว เออ เกียร์ยากเกียร์แค้น โอ้ยยังใส่ได้อยู่บ่แตก มันเกียร์ยากเกียร์แค้น เกียร์ซ้ำนี่หนึ่ง ว่างไว้ซะเถอะ เอามาเบิ่งแล้วบาทนี่ มันก็เป็นใสๆแต่ นี่ ได้จิกออกมาแล้ว เจ็บมือเบิด ทีมทีมทีมไหนว่าเอากระทีม เดี๋ยวมาเบิงมาเบิงอ่าเป็นยังไง นี่ล่ะครับได้ออกมาแล้วก็สิประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สิเป็นตรงที่ว่าเขาติดกันห้อยไว้เนาะ ตรงนี้ก็เป็น ชิ้นงานที่มันหลุดออกมานั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกำหนดว่า เราสิให้มันครอบหลายส่ำใด นะครับ เราไปกำหนดอีกเที่ยหนึ่งว่าเราสิเอาให้มันครอบหลายปานใดเพราะว่าถ้าเราเอาเบิดเลยมันก็สิยากเจ้าของ <laughs> สิประมาณนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยจั่งซี้มันบ่เต็มเราก็ไปโป้ไปอิหยังให้มันสวยสวยดูดีดูดีนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวเอาทิมไปส่ำนี้ไปเก็บงานอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกยกหนึ่งนะจ๊ะ ครับผมคำผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ กด ซับสไครบ์ใบมะกรูดหัวสิงไคนำแหน่ ก็สิประมาณนี้ล่ะ ก็ยังบ่ทันแล้วดีเดี๋ยวเก็บนำร่องนำรอยนำอิหยังนิดๆหน่อยๆอีกสักก่อน นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันก็มีหม้องที่ได้หม้องที่บ่ มันใส่น้ำยาบ่เต็มแหน่ แล้วก็มาโป้เก็บรอยอีกส่วนสิใช้ได้ก็อีกระยะหนึ่งนะจ๊ะ ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด ซับสไครบ์มันกดยังไงกดอะไรซ่ามันเถอะซับให้แหน่เด้อ นี่ไปแล้วสวัสดีครับ